ตัวสีสันมาทำไมไม่มีมันซีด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  กำลังเล่าให้ฟังว่า ว่า คนแก่เขาขายของอยู่กับบ้านก็ไปฆ่าเขาเนอะไป ฉกชิงของเขาเนอะ ถึงเวลาจับได้อ้าว บางทีก็ไปซ้อมไปซ้อมเขาอะไรเขาอะไรเงี้ยก็คนที่จะชอบแบบ อะไรนะโลกสวยอ่ะบางทีมันก็สวยเกินนะเนอะ คือมือไม่พายแล้วเท้าลาน้ำไงใครก็ทำอะไรก็คอยขัดคอยอะไรก็อนุรักษ์เนี่ย ซื้อยาดมมาเนี่ยส่วนมากก็จะใช้กันไม่หมดหรอกแล้วก็ทิ้งบางคนไม่รู้ก็ทิ้งจริงๆไอ้อันตรงนี้มันก็ยังหอมอยู่ แกะออกมาก็ยังได้อยู่ เนี่ยอันนี้เขาจะมีที่เติมบางคนไม่รู้ก็ทิ้งเลย แล้วก็ พอมันหมดเราก็เอามาดมได้อีกมันหอม นะคะ ขอบคุณทั้ง34เลยนะคะ ชั่วโมง40นาทีเดี๋ยวเราอยู่กัน2ชั่วโมงนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะก็เล่าไปคุยไป <laughs> อนุรักษ์นิยม นะคะ ประเภทมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำอะ <coughs> จริงๆร่างกายต้องการกาแฟอีก1แก้วนะเนี่ยอีก1แก้วยังไหวนะ แต่ว่าไม่เอาไม่ดีกว่า ทานมากเนี่ยคือหมอเคยบอกไงเมื่อก่อนเคยไปปรึกษาเรื่องลดความอ้วน หมอบอกให้ทานกาแฟดำบอกไม่ทานข้าวอ่ะคุณหมอทานข้าวไม่ได้ไม่ทานข้าวหรอกมันอ้วนหมอบอกว่ากาแฟแก้วหนึ่งเท่ากับข้าวจานหนึ่งหมอบอกเลยกาแฟแก้วหนึ่งเท่ากับข้าวจานหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะอะไรมันก็มีครีมมีอะไร บางทีข้าวยังน้อยกว่ากาแฟอีกหมอบอกมาเลยอ่ะ หมอบอกให้หัดทานกาแฟดำ แต่คงทานไม่ได้หรอกชีวิตนี้ ให้รับประทานกาแฟดำนะ ทานข้าวกับน้ำปลาดีกว่า <laughs> หมอให้ทานกาแฟดำ แต่ว่ากาแฟแก้วเท่ากับข้าวจานหนึ่งหมอบอกเลยปรึกษามาแล้ว ถ้าให้ดีทานไข่ต้ม <coughs> แต่ว่าวัยนี้แล้วเราไม่ต้องผอมมากหรอกเนาะ ไม่ต้องผอมมากหรอกพอให้ร่างกายแข็งแรงก็พอ ไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องผอม ยิ่งผอมก็ยิ่งดูแก่จริงไหมคะ ยิ่งผอมก็ยิ่งดูแก่คนแก่ไม่ต้องผอมมาก บางคนก็อยากจะผอม <chuckles> เชื่อไหมว่าตาจะปิด <chuckles> ใจมันยังอยากจะคุยอยู่แต่ตามันจะปิดเพราะ จะบอกว่านอนดึกมาหลายวันมันก็ดึกทุกวันเนาะ แต่มันก็ได้นอนนะ ได้นอนเมื่อคืนนอนตอนตีสี่ ตีสี่ <coughs> เดี๋ยวลงจาก stream นะคะ เดี๋ยวลงจาก stream ประมาณ อันนี้ตี 1กว่าแล้วใช่ไหมคะ จะขึ้นตีสอง ตีสองเดี๋ยวจะทำคลิปอีกสักพักหนึ่งอ่ะ ประมาณตีสี่ถึงจะนอนค่ะ เป็นคนนอนดึกอ่ะ เดี๋ยวตีสี่ก็นอน นอนประมาณตีสี่ ทำไม มันถึงไม่ตั้งไม่ได้ อ๋อได้ <coughs> พูดถึงนั่งรถไฟแล้วใจสั่งมาจริงๆนะ อันนี้พูดจริงๆเลยนะพูดจากใจเลยนะว่าอยากไปนั่งรถเลื่อนอยากไปนั่งรถไฟ แต่ว่าใจก็ยังเรายังเลี้ยงแมวยังห่วงแมวอยู่ไง พูดจากใจเลยนะคิดไว้ตั้งนานแล้ว คงอีกหลายปีกว่าจะได้ไป <chuckles> ฝ่าแมวไม่จะ นอกจากพาใส่ตะกร้าไปด้วย <chuckles> ชาวบ้านก็ร้องเรียนแน่ <chuckles>